เทอร์โบยุทธค่ะสวัสดีครับ มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Isuzu tfr เครื่อง สองจุดห้า ตัว เก้าสิบ แรงม้านะครับ คันนี้ตัวหายากอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็น tfr ตัว สี่คูณสี่ นะครับ เป็น โฟร์ wheel นะครับ รหัส ที เอฟ เอส เดิมโรงงานนะครับ แล้วได้เป็น สี่ ประตูด้วยนะครับ หายากนะครับ รุ่นนี้หายากเลย tfr สี่ประตู คันนี้แล้วได้สภาพที่เรียกว่าเดิมๆนะกันนะครับ เดิมๆ อาจจะมีเคลียร์สีมาบ้างบางชิ้น แต่ว่ารถเดิม บางๆเลยนะครับ อืม นี่ กันชนนี่ตัว โฟร์ wheel นี่จะเป็นโครเมียมแท้นะครับ ถ้าไม่มีการทำสีมาอะไร นี่โครเมียมเดิมโรงงานนะครับ สามสิบ ปี คันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ โอ้โห โครเมียมยังสะอาดอยู่เลย คันนี้อัปเกรดเป็นล้อ ดีแม็ก ให้เรียบร้อย ยาง สองสี่ห้า ใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้ บางจริงๆนะครับ บางจริงๆ นี่เห็นไหมครับ สีโป๊มีนิดเดียวนะครับนี่ น่าจะเคยเคลียร์สีมาตั้งนานแล้วนะครับ นี่ แต่บางมากนะครับ หลักๆนี่บางชิ้นนี่ยังเป็นสีเดิมอยู่เลยนะครับ นี่ สวยจริงๆคันนี้ บอดี้ได้เดิมเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิม อะไรเดิมครบหมดนะครับ นี่ภายในเป็นประมาณนี้เลย มือหมุนนะครับ เครื่อง สองจุดห้า เก้าสิบ แรง เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับ เบาะนี่เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ คำเตือนใช้โฟร์อะไรมีให้ครบเลยคันนี้ มาดูด้านหลังหน่อยด้านหลังนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ แอร์เย็นปกตินะครับ ภาษีเต็มเล่มชุดโอนครบ นี่สันกระบะนี่ไม่มีผุเลยนะฮะ แห้งๆเลย นี่อาจจะมีรอยบ้างนะครับผม โอ้โห ฟีดมิ้นต่างๆนี่ใช้งานได้เลยนะครับ บางจริงๆ ด้านหลังฝั่งนี้ประมาณนี้เลยนะฮะ กว้างขวางมากนะครับ สี่ประตู tfr เครื่องก็ตัวอึดถึกทนเลยนะครับ เก้าสิบ แรงใช้ยันลูกบวชนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ประมาณนี้เลย โฟแท้แล้วเครื่องคันนี้ติดง่าย ฟิตจัด นี่ โอ้โห แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ เราฟังเสียงหน่อย โอ้โห ได้การเลย แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนี่ คอนโซลสวยๆเลย นี่ คันนี้ประมาณนี้ ห้องเครื่องคันนี้เดิมๆเลย เดี๋ยวเปิดยังไงดีนะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับ เรียวๆไปเลยวันนี้เรียวๆเลยภาษีหกเก้า ภาษีเต็ม นี่ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ เดิมโรงงานสีขาวได้สีขาวด้วย นี่ ประมาณนี้เลย แบตใหม่ๆนะครับ น้ำไม่ดันเครื่องดีทางไกลสบายคันนี้ โอ้โห แล้วก็เพจนี่เพจเป็นเพจ ที เอฟ เอส นะครับ ใครสนใจนี่รีบโทรมาเลยนะครับ คันนี้ผมขอขายที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ที่ร้อยเอ็ด ใครสนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม นะครับ ตัวนี้หายากจริงๆนะครับผม ที เอฟ อาร์ โฟร์ Wheel แล้วเป็นสี่ประตูด้วยนะครับ ปกตินี่จะเห็นเป็นแคปนะครับผม คันนี้สี่ประตู โอ้โห หาได้ไง สำหรับใครที่หาเอาไปสะสมนะครับ เก็บสายเดิม original คันนี้ได้การเลยนะครับผมรีบติดต่อมาทันทีนะครับ ก่อนที่ จะไปนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ